せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 124 ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงยิ้มพลางกล่าวว่า ลูกกำลังคิดว่าแม่นางลี่อินที่สุดแล้วก็เป็นคนข้างกายท่านแม่ ให้ตามลูกไปเช่นนี้ เกรงว่าจะฉุกละหุกและสุกเอาเผากินเกินไป มิสู้เลือกวันดี แต่งเนื้อแต่งตัวให้แม่นางลี่อินดีๆ จัดเลี้ยงสักสองโต๊ะ แล้วค่อยรับนางไป จะไม่ดีกว่าหรือเจ้าคะ เจียงซื่อได้ยินที่เซินหยวนพูดแล้ว ในใจก็สงบลงไม่น้อย สีหน้าก็อ่อนลงเช่นกัน ไม่ต้องหรอก ให้ลี่อินไปปรนนิบัติเหยาเกอก่อน รอวันหน้าปรนนิบัติได้ดี หากนางมีวาสนา ถึงเวลานั้นจะจัดงานเลี้ยงหรือไม่ ก็เป็นพวกเจ้าสามีภรรยาตัดสินใจแล้วเซินหยวนรับคำอย่างโอนอ่อน เจียงซื่อจึงเรียกให้ลี่อินไปโขกศีรษะคารวะเซินหยวน เซินหยวนก็บอกอย่างอ่อนโยนให้นางลุกขึ้น เวลานี้เซี่ยเจินเจินก็อยู่ในห้องของเจียงซื่อด้วยเช่นกัน ครั้นเห็นเรื่องเช่นนี้ก็มองเซินหยวนด้วยสายตาสงสาร แม้การที่บุรุษบนโลกนี้มีสามภรรยาสี่อนุจะเป็นเรื่องปกติธรรมดามิมีใดเกิน แต่มีภรรยาคนใดบ้างที่อยากเห็นข้างกายสามีของตนมีสตรีอื่น ยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนที่แม่สามีเลือกให้ด้วยตนเองอีก ต่อให้อยากปฏิเสธก็ไม่ได้ เซี่ยเจินเจินกำลังคิดเรื่องเหล่านี้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเจียงซื่อพูดกับตนเอง ข้าปฏิบัติต่อเหยาเก๋อและหยวนเก๋ออย่างเสมอภาค มอบสาวใช้นางหนึ่งให้เหยาเก๋อแล้ว หากไม่มอบให้หยวนเก๋อด้วย เกรงว่าพวกเจ้าสามีภรรยาจะหาว่าข้าลำเอียง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ประเดี๋ยวตอนเจ้ากลับไป ก็พาลี่หลิวกลับไปด้วยเถิด นางทำงานรอบคอบระมัดระวัง ความคิดความอ่านก็ละเอียดถี่ถ้วน มีนางดูแลข้างกายหยวนเกอ ข้าก็วางใจ สีหน้าเซี่ยเจินเจินแข็งค้างไป เป็นครู่ใหญ่ก็ยังไม่ได้สติกลับมา เมื่อครู่นางยังสงสารเซินหยวนอยู่เลยทว่ายามนี้เซี่ยเจินเจินกลับทำได้เพียงกัดฟันก้ำกลืนฝืนทน ซ้ำยังต้องลุกขึ้นขอบคุณเจียงซื่ออีกด้วย เจียงซื่อพยักหน้าก่อนกล่าวกับเซี่ยเจินเจินอีกว่า เจ้ากับหยวนเกอแต่งงานกันมาได้ราวครึ่งปีแล้ว ในท้องเจ้ายังไม่มีความเคลื่อนไหวได้อย่างไรกัน แม้ข้าจะอยากได้หลานชายคนโตสายตรง แต่ที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นเรื่องสกุลหลี่ของเรา มีทายาทสืบสายเลือด หากในท้องเจ้ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอีก ก็ห้ามใช้น้ำแกงเลี่ยงบุตรกับสาวใช้แล้วขณะพูดกับเซินหยวน ในใจเจียงซื่อยังกริ่งเกรงอยู่บ้างไม่มากก็น้อย จึงมีกล้าพูดออกไปทุกอย่าง แต่กับเซี่ยเจินเจินไม่ว่าวาจาใด เจียงซื่อก็กล้าพูดทั้งนั้น และไม่สนใจโดยสิ้นเชิง ว่าถ้าพูดต่อหน้าผู้อื่น เซี่ยเจินเจินจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพียงไร เซี่ยเจินเจินหน้าแดงเถือกขึ้นมา สองมือสั่นระริก กัดริมฝีปากไว้สุดชีวิตถึงได้ข่มความอับอายและความขุ่นเคืองในก้นบึ้งหัวใจลงไปได้ จากนั้นเจียงซื่อก็เรียกลี่ลิวมาโขกศีรษะคารวะเซี่ยเจินเจิน เซี่ยเจินเจินหลุบตามองลายปักรูปดอกเหมยตรงขอบกระโปรงตนเอง บอกให้ลี่หลิวลุกขึ้นด้วยเสียงเย็นชา หลังนั่งได้อีกครู่หนึ่ง เจียงซื่อก็บอกว่าตนเองเพลียแล้ว ให้เซินหยวนและเซี่ยเจินเจินกลับไป พวกนางสองคนจึงลุกขึ้นกล่าวลา ลี่อินกับลี่ลิวล้วนโขกศีรษะคารวะเจียงซื่อสามที จากนั้นก็เดินตามหลังเซินหยวนและเซี่ยเจินเจินออกไปนอกห้อง ครั้นออกจากห้องมาแล้ว เซี่ยเจินเจินก็หันหน้าไปมองเซินหยวน เห็นสีหน้าอีกฝ่ายสงบนิ่ง ไม่รู้ว่าในใจกำลังทรมานเหมือนกับตนเองหรือไม่ทว่าเซี่ยเจินเจินก็มิได้พูดอะไร เนื่องจากลี่อินกับลี่ลิวยังเดินตามหลังพวกนางมาอยู่ เซี่ยเจินเจินรู้ว่าถ้าตนเองพูดอะไรกับเซินหยวนในเวลานี้ เกรงว่าไม่นานก็จะรู้ไปถึงหูของเจียงซื่อ ถึงเวลานั้นก็มีแคล้วต้องถูกเจียงซื่อตำหนิอีกหน ด้วยเหตุนี้เซี่ยเจินเจินจึงเอ่ยปากขอตัวกับเซินหยวนอย่างมีพิธีรีตอง เนื่องจากรู้สึกว่าเซินหยวนกับตนเองตกที่นั่งเดียวกัน ยามนี้ในใจเซี่ยเจินเจินจึงเกิดความรู้สึกสะท้อนใจว่าต่างก็หัวอกเดียวกันขึ้นมา จึงรู้สึกใกล้ชิดกับเซินหยวนมากกว่าที่ผ่านๆมาไม่น้อย ต่อจากนั้นเซี่ยเจินเจินก็พาลี่ริวกลับไปเรือนหุยซุน หลี่ซิวหยวนเริ่มกลับไปทำงานที่กรมพิธีการตั้งแต่ผ่านช่วงเทศกาลสร้างหยวนมาแล้วทว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน เขาจึงยังไม่กลับมา หลังเซี่ยเจินเจินกลับถึงเรือนหุยซุนก็ให้สาวใช้ไปเรียกสู้ชิงมาก่อนบอกเรื่องที่เจียงซื่อพูดให้นางฟังรอบหนึ่งแล้วสั่งให้นางจัดหาที่ทางให้ลี่หลิวพักลี่หลิวโขกศีรษะคารวะเซี่ยเจินเจินอีกครั้งแล้วถึงได้เดินตามสู้ชิงออกนอกห้องไป เซี่ยเจินเจินรู้สึกอึดอัดคับข้องใจจึงอารมณ์ไม่ดีตลอดทั้งวันครั้นถึงยามเซินหลี่ซิวหยวนก็เลิกเวรกลับมาเซี่ยเจินเจินก็ก้าวไปต้อนรับหลังหลี่ซิวหยวนนั่งลงเรียบร้อยเซี่ยเจินเจินก็คุยสัพเพเหระกับเขาสองสามคำแล้วจึงพูดถึงลี่หลิว นี่เป็นความต้องการของท่านแม่ที่จะยกลี่หลิวหัวหน้าสาวใช้ของนางให้ท่านเพื่อให้ต่อไปลี่หลิวคอยดูแลท่านให้ดีเซี่ยเจินเจินพูดอย่างคลุมเครือหากแต่หลี่ซิวหยวนยังคงฟังเข้าใจว่าหมายถึงอะไรลี่หลิวเป็นหัวหน้าสาวใช้ประจำตัวเจียงซื่อปีนี้อายุ18แล้วเดิมทีถึงเวลาที่ควรหาคู่ครองให้เสียทีแต่เจียงซื่อกลับยกลี่หลิวมาให้เขาหลี่ซิวหยวนขมวดคิ้วไม่ได้พูดอะไรเซี่ยเจินเจินเองก็เข้าใจว่านี่หมายถึงเขายอมรับโดยปริยายแล้วแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าหลี่ซิวหยวนไม่เคยขัดความต้องการของเจียงซื่อแต่ยามนี้มองเห็นเขายอมรับโดยปริยายเช่นนี้เซี่ยเจินเจินก็ยังคงรู้สึกฝาดเฝื่อนในใจเซี่ยเจินเจินก้มหน้าลงยกถ้วยชาข้างมือขึ้นมาดื่มผ่านไปครู่หนึ่งถึงกล่าวอีกว่า ท่านแม่ยังยกลี่อินให้พี่ใหญ่ด้วยเมื่อครู่พี่สะใภ้ก็เพิ่งพาลี่อินกลับไปหลี่ซิวหยวนชะงักน้อยๆเขาหันหน้ามามองเซี่ยเจินเจิน นางยอมรับไม่ได้โวยวายแม้เขาจะไม่ได้ระบุนามออกมาแต่เซี่ยเจินเจินก็รู้ว่านางที่หลี่ซิวหยวนพูดถึงคือใคร พี่สะใภ้มิได้โวยวายแต่ตอบรับพร้อมรอยยิ้มยังถึงกับพูดด้วยว่าลี่อินเป็นคนที่ท่านแม่ยกให้จึงต้องเลือกวันดีแต่งเนื้อแต่งตัวให้ลี่อินจัดเลี้ยงสักสองโต๊ะแล้วค่อยให้นางไปข้าฟังจากความหมายของนางกลับเหมือนว่าอยากให้ฐานะแก่ลี่อินให้นางเป็นอนุของพี่ใหญ่ก็มิปาน ไม่รู้ว่าเซินหยวนใจกว้างจริงๆหรือแสร้งทำใจกว้างกันแน่เซี่ยเจินเจินคิดในใจหากแต่นางยอมรับว่าต่อให้แค่แสร้งทำใจกว้างเพียงเบื้องหน้าตนเองก็ทำไม่ได้หลี่ซิวหยวนได้ยินแล้วก็หันหน้าหนีไปอีกทางหลุบตาลงน้อยๆจึงมองเห็นแววตาได้ไม่ชัดเจนคนที่หยิ่งผยองอย่างเซินหยวนเจอเรื่องเช่นนี้ก็ถึงกับยอมรับแล้วซ้ำยังบอกจะให้ฐานะแก่ลี่อินอีกด้วย ฉะไหนเขาถึงมองเซินหยวนได้ไม่ทะลุปรุโปร่งแล้วเล่า เทียบกับเมื่อก่อน ตอนนี้นางเปลี่ยนไปมากจริงๆ เวลานี้เซี่ยเจินเจินมองดูหลี่ซิวหยวนโดยตลอด ชั่วครู่ให้หลัง นางก็ทนไม่ไหวอีก ยังคงเอ่ยถามออกมาในที่สุด ดูเหมือนท่านจะใส่ใจพี่ใหญ่และพี่สะใภ้เป็นพิเศษ มือที่วางอยู่บนเข่าของหลี่ซิวหยวนสั่นเบาๆขึ้นมาครั้งหนึ่ง เขานิ่งเงียบไม่ปริปาก ผ่านไปครู่ใหญ่ เซี่ยเจินเจินถึงได้ยินเสียงเย็นชาของเขาดังขึ้น เจ้าคิดมากไปแล้ว ข้าไม่สนใจเรื่องของพวกเขาแม้แต่นิดเดียว เซี่ยเจินเจินมองหลี่ซิวหยวนอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แม้หลี่ซิวหยวนจะพูดเช่นนี้แล้ว แต่ในใจนางยังคงรู้สึกว่ามีจุดไม่ชอบมาพากลโดยตลอด สายตาที่มองหลี่ซิวหยวนจึงเปี่ยมไปด้วยแววสืบเสาะหา เซินหยวนกลับถึงเรือนจิ้งหยวน ชิงเหอกับชิงจู่ก็ออกจากห้องด้านในมาต้อนรับ ครั้นมองเห็นลี่หวินตามหลังเซินหยวนมา ในมือยังถือห่อของมาด้วย บนหน้าของคนทั้งสองก็มีแววตกตะลึง ชิงเหอกำลังจะถาม ไฉเวยกลับใช้สายตาห้ามนางไว้แล้ว ทั้งยังสั่งนางว่า รีบไปรินชามาให้ฮูหยิน ชิงเหอได้แต่รับคำแล้วหมุนตัวเดินไป ครั้นชิงเหอรินชาถ้วยหนึ่ง แล้วใช้ถาดน้ำชาลงรักใบเล็ก ยกเข้ามาแล้ว ลี่อินที่ยืนอยู่อีกด้าน ก็รีบปราดไปรับถาด ก่อนจะใช้สองมือประคอง มายื่นไปตรงหน้าเซินหยวนที่นั่งอยู่บนตั่งหลัวฮั่น ทั้งยังคุกเข่าลงตรงหน้านาง พูดด้วยท่าทางนอบน้อมเจียมตัว เชิญฮูหยินดื่มเจ้าค่ะ เซินหยวนมองลี่อินปราดหนึ่ง นับว่านางเป็นคนเฉลียวฉลาดรู้ความ ไม่ได้วางท่า เพราะเรื่องเมื่อก่อนตนเองเป็นคนของเจียงซื่อแต่อย่างใดทว่ายิ่งเป็นคนฉลาดรู้ความเท่าไร ก็ยิ่งต้องรับมือด้วยความรอบคอบ ระมัดระวังเท่านั้น เซินหยวนยื่นมือไปรับถ้วยชา ในมือลี่อินมาเปิดฝาออกดื่มไปอึกหนึ่ง จากนั้นก็ประคองลี่อินลุกขึ้นด้วยตนเอง ยิ้มพลางกล่าวว่า ในเมื่อท่านแม่เลือกเจ้ามาอยู่ที่เรือนนี้ของข้า เจ้าก็วางใจเถอะ ข้าย่อมจะปฏิบัติต่อเจ้าเป็นอย่างดี ต่อไปเจ้าก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองกับข้ามากเพียงนี้แล้ว พูดจบเซินหยวนก็สั่งไฉเว่ย เจ้าไปเก็บกวาดห้องสะอาดสักห้องด้วยตนเอง ห้องนั้นจะให้ลี่อินอาศัย ไฉเวยเป็นหัวหน้าสาวใช้ประจำตัวเซินหยวน ให้ไฉเวยไปเก็บกวาดห้องให้ลี่อิน นี่ก็นับว่าให้เกียรติลี่อินอย่างยิ่งแล้ว นางจึงรีบกล่าวขอบคุณ เซินหยวนสั่งชิงจูอีกว่า เจ้าพาลี่อินออกไปพักผ่อนก่อน แล้วอธิบายเรื่องในเรือนจิ้งหยวนกับนางสักหน่อยด้วย ชิงเหอเป็นคนอารมณ์ร้อน ให้นางไปทำงานเหล่านี้จะต้องไม่ไหวแน่นอน ชิงจู่นิสัยเงียบๆสุขุมหนักแน่น ให้นางไปจัดการเรื่องลี่อินย่อมเหมาะสมเป็นที่สุด ชิงจูตอบรับคำหนึ่งก่อนจะเชิญให้ลี่อินเดินตามตนเองไปลี่อินยอบตัวคารวะเซินหยวนอีกครั้ง แล้วถึงเดินตามหลังชิงจูออกจากห้อง ครั้นลี่อินออกไปแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าเซินหยวนก็หายไปทันที เวลานี้ชิงเหอก็ถามขึ้นด้วยความไม่พอใจ หูหยิน นี่ไท่ไท่มีเจตนาใดกันแน่เจ้าคะ ไฉนต้องเลือกหัวหน้าสาวใช้ของนางมาที่เรือนพวกเราด้วย เรือนพวกเรามิได้ขาดสาวใช้เสียหน่อย บ่าวเห็นว่านางมีความคิดไม่ดีอะไรเสียมากกว่า ท่านแม่อยากให้ลี่อินมาปฏิบัติข้างกายในท่าน เจ้าเข้าใจแล้วหรือไม่ เซินหยวนมองชิงเหอ เห็นนางมีท่าทางอยากจะไปมีเรื่อง เซินหยวนก็ถอนหายใจอย่างอ่อนล้าอ่อนใจ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้ว ชิงเหอได้ยินแล้วก็ได้แต่รับคำ เห็นสีหน้าของเซินหยวนไม่สู้ดี รู้ว่าตอนนี้นางไม่สบายใจ ก็ยืนกลั้นหายใจอยู่ข้างๆ ไม่กล้ารบกวนนางอีก เซินหยวนจึงหลับตา พิงหลังกับผนังแพรลายโซ่สีเขียวขี้ม้า ภายนอกดูเหมือนเหนื่อยแล้ว จึงหลับตาพักผ่อน แต่อันที่จริงในใจนั้นกำลังครุ่นคิด แม้ว่าเมื่อครู่ภายนอกนางจะมีรอยยิ้มอ่อนโยนให้ลี่อิน แต่ที่สุดแล้วในใจก็ยังรู้สึกอึดอัดไม่สบาย มีบางเรื่องไม่อาจคิดอย่างละเอียดได้ แค่คิดถึงว่าต่อไปหลี่ซิวเหยาก็จะ กับสตรีอื่น เซินหยวนพบว่าตนเองถึงกับรับเรื่องนี้ไม่ได้ ในใจรู้สึกฝาดเฟื่อนอย่างที่สุด อยากจะส่งลี่อินกลับไปหาเจียงซื่อเสียเดี๋ยวนี้ นี่เป็นความรู้สึกเช่นไรกันแน่ เหตุใดพอคิดถึงลี่อินกับหลี่ซิวเหยา นางก็มีความรู้สึกพลันนี้ขึ้นมา เซินหยวนคิดไปคิดมาก็พลันลืมตาขึ้น นางลุกนั่งตัวตรงบนตั่งหลัวฮั่น ดูหวาดผวาอยู่หลายส่วน ชิงเหอไม่รู้ว่าเซินหยวนเป็นอะไรไป จึงรีบเดินมาถาม หูหยิน ท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะ เซินหยวนรู้สึกเพียงว่าหัวใจกำลังเต้นตุบๆไม่เป็นซ้ำ ฝ่ามือมีเหงื่อออก นางตั้งสติแล้วถึงตอบชิงเหอ ข้าไม่เป็นอะไร พูดพลางหลับตาลง พิงพนักอีกครั้ง ทว่าหัวใจยังคงไม่สงบลง เมื่อครู่ข้ากำลังหึงหวง เพราะรู้ว่าข้างกายหลี่ซิวเหยาจะมีสตรีอื่น ดังนั้นถึงได้รู้สึกว่าในใจฝาดเฝื่อนไม่สบาย แค่เซินหยวนคิดถึงตรงนี้ก็รู้สึกนั่งไม่ติด และรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเช่นกัน นางมีความรู้สึกเช่นนี้ต่อหลี่ซิวเหยาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นางมิใช่ตัดสินใจแน่วแน่แล้วหรือว่าจะอยู่กับเขาอย่างเคารพให้เกียรติกัน เหมือนปฏิบัติต่อแขกผู้มาเยือนไปชั่วชีวิต ตำแหน่งในใจนางมีไว้ให้อี้หลางคนเดียว ถ้าว่าตอนนี้เพิ่งจะแต่งงานกับหลี่ซิวเหยาได้3 เดือนกว่า นางเกิดความรู้สึกต่อหลี่ซิวเหยาได้อย่างไรกัน เซินหยวนรู้สึกว่าในใจสับสนยุ่งเหยิงยิ่ง วันนี้หลี่ซิวเหยาไปค่ายทัพเกราะทมิฬที่ชานเมืองหลวง ดังนั้นจึงกลับถึงจวนดึกอยู่บ้าง เลยยามซีไปแล้ว หลังลงจากม้าที่หน้าประตูใหญ่ หลี่ซิวเหยาก็โยนแส้ม้าในมือให้ฉีหมิง จากนั้นก็ก้าวเท้าเดินดุ่มๆเข้าประตูไป ขณะหลี่ซิวเหยากำลังจะออกข้างนอก ในเช้าวันนี้ได้บอกเซินหยวนไว้ว่า ตอนเย็นจะกลับมากินอาหารกับนาง คิดไม่ถึงว่าจะติดงานอยู่ในค่ายทัพ พอจัดการเสร็จแล้วออกมาได้ ก็พบว่าท้องฟ้าด้านนอกมืดลงแล้ว กว่าหลี่ซิวเหยาจะควบม้าอย่างเร่งรีบ จนกลับมาถึง ก็ยังคงเลยยามซีไป ไม่รู้ว่าเซินหยวนยังจะรอเขากลับมากินอาหารเย็นอยู่หรือไม่ หลี่ซิวเหยาหวังว่าเซินหยวนจะไม่รอ ดึกถึงเพียงนี้แล้ว หากนางรอเขามีหรือจะไม่หิว ครั้นหลี่ซิวเหยาเร่งฝีเท้ากลับมาถึงเรือนจิ้งหยวน ก็เห็นว่าโคมที่แขวนอยู่ตรงระเบียงห้องใหญ่ล้วนยังสว่างอยู่ ตะเกียงในห้องก็สว่างอยู่เช่นกัน แสงเทียนสีส้มอุ่นลอดผ่านกระดาษกรุหน้าต่างออกมา ทำให้เขาเห็นแล้ว รู้สึกว่าในใจอบอุ่นและสงบสุข หลี่ซิวเหยาเปิดม่านนวมเข้ามาในห้อง ก็เห็นเซินหยวนนั่งอยู่บนตั่งไม้ริมหน้าต่าง ในห้องข้างฝั่งตะวันออก ในมือถือหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง บนขามีผ้าห่มวางพาดอยู่ กำลังอ่านหนังสือ โดยอาศัยแสงเทียนบนโต๊ะเล็ก เซินหยวนได้ยินเสียงฝีเท้า เงยหน้ามองมา ก็เห็นว่าเป็นหลี่ซิวเหยา นางจึงวางหนังสือในมือลงบนโต๊ะเล็ก คิดจะลุกขึ้นเดินไปต้อนรับ หลี่ซิวเหยาเดินไปยกมือกดตัวนางไว้อย่างรวดเร็ว ไม่ให้นางลุกขึ้น ด้านนอกมีฝนตกอยู่ หนาวยิ่ง เจ้านั่งห่มผ้าไปเถอะ ก่อนถามนางอีกว่า เจ้ากินอาหารเย็นแล้วหรือไม่ เซินหยวนยิ้มพลางตอบ เมื่อเช้าก่อนท่านออกไป ได้บอกไว้ว่าจะกลับมากินอาหารเย็น ข้าจึงรอท่านกลับมา ความหมายก็คือนางยังไม่ได้กิน หลี่ซิวเหยาได้ยินแล้ว ก็รู้สึกซาบซึ้งใจยิ่ง และมีความสุขยิ่งเช่นกัน ที่แท้ไม่ว่าเขาจะกลับมาดึกเพียงไร ก็ยังคงมีคนรอเขากลับมากินอาหารเย็นด้วยกัน เขาจึงเอื้อมมือไปกุมมือเซินหยวนไว้ มองนางด้วยสายตาอ่อนโยน พลางกล่าวเสียงเบา ล้วนเป็นข้าไม่ดีเอง ข้าไม่ควรกลับมาดึกเพียงนี้ เซินหยวนอึ้งไปเล็กน้อย นี่หลี่ซิวเหยากำลังขอโทษข้า คนอย่างเขาถึงกับขอโทษผู้อื่นเป็นด้วย ขณะที่เซินหยวนยังอึ้งอยู่ หลี่ซิวเหยาก็เรียกไฉเวยเข้ามา สั่งให้นางรีบไปนำอาหารมา จากนั้นหลี่ซิวเหยาก็กล่าวกับเซินหยวนอีกว่า หากคราวหน้าข้ากลับมาดึกอีก เจ้าก็ไม่ต้องรอข้า กินอาหารไปก่อนได้เลย แล้วบอกให้พี่จางเก็บส่วนของข้าไว้ก็พอ เซินหยวนได้สติกลับมา ก็ตอบรับเสียงเบา หลี่ซิวเหยาจึงหยิบปิ่นเงินอันนึงออกมาจากอกเสื้อ กล่าวยิ้มยิ้ม นี่เป็นของที่ข้าได้มา ขณะขี่ม้าไปค่ายทัพเมื่อเช้า ระหว่างทางเห็นพ่อค้ากำลังหาบขายอยู่ ข้ามองแล้วสะดุดตากับปิ่นเงินอันนี้ทันที รู้สึกว่าดียิ่ง จึงซื้อเอาไว้ เอามาให้เจ้าประดับเล่น นี่เป็นปิ่นเงินถักลายผีเสื้อเชยบุปผา ที่หาได้ยากคือ หนวดเรียวยาวสองเส้นบนตัวผีเสื้อสามารถขยับได้ ยามนี้กำลังสั่นไหวเบาๆ อยู่ในมือหลี่ซิวเหยา ดูเหมือนเสี้ยวเวลาถัดมา ก็จะกางปีกโบยบินอย่างไรอย่างนั้น หลี่ซิวเหยาปักปิ่นลงบนมวยผมเซินหยวน ก่อนมองดูเล็กน้อย รู้สึกพอใจอย่างมาก ในดวงตาจึงอดจะมีรอยยิ้มนุ่มนวลผุดขึ้นมาไม่ได้ เซินหยวนรู้สึกเพียงใจพลันกระตุก นางจึงรีบก้มหน้าลง นางรู้สึกสับสนงงงวยยิ่ง เดิมทีอยู่กับหลี่ซิวเหยาเช่นนี้มาตลอด นางเองก็ไม่เคยคิดเรื่องอื่น แต่วันนี้เกิดเรื่องที่เจียงซื่อต้องการยกลี่อินให้หลี่ซิวเหยาขึ้นมา จู่ๆเซินหยวนก็สังเกตเห็นว่าตนเองมีความรู้สึกต่อหลี่ซิวเหยาไม่เหมือนเดิม เซินหยวนรู้สึกว่าในใจยุ่งเหยิงยิ่ง รู้สึกอยู่ตลอดว่าตนเองเหมือนกำลังทรยศวี่หลาง มีความรู้สึกละอายใจอย่างแรงกล้าชนิดหนึ่ง เนื่องจากจิตใจว้าวุ่นเป็นเหตุ เซินหยวนจึงรู้สึกว่าข้าวมื้อนี้รสชาติเหมือนเคี้ยวเทียนไข กินได้ไม่กี่คำก็วางชามกับตะเกียบลงแล้ว หลี่ซิวเหยาจึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เจ้าเป็นอะไรไป บนหน้าเซินหยวนปรากฏรอยยิ้มฝืนๆออกมา ไม่ได้เป็นอะไร เพียงแต่บ่ายวันนี้กินขนมมากเกินไปหน่อย ยามนี้จึงไม่หิวนัก หลี่ซิวเหยาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เซินหยวนดูมีท่าทางจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มีหรือที่นางจะหลอกเขาได้ แต่นางก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นเพราะเรื่องใดกันแน่ หลังกินอาหารเสร็จ ชิงเหอและชิงจู่ก็มาเก็บจานชามออกไป ส่วนไฉเว่ยไปชงชามาให้หลี่ซิวเหยาก่อน แล้วค่อยไปห้องครัว เพื่อยกนมวัวที่พี่จางเพิ่งอุ่นเสร็จพอดี มายื่นให้เซินหยวน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ